สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ ของคุณกันต่อมาต่อกันนะคะในวันถัดมา วันถัดมาค่ะ วันพุธค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไม่มีวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading คือดวงทั่วๆไป โอเคไหมโดยไปดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูนะจ๊ะหน้าไพ่นี้อาจจะตรงกับใครก็ไม่รู้ มากันที่หนึ่งถึงสิบหกพฤษภานี้แล้วค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนวันพุธจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ อืม ขอดูพลังงานหลักหน่อย The World ค่ะ เป็นพลังงานหลักสิบดาบ นอนจมกองเลือดบาดแผลเต็มหลังเลย โดนแทงข้างหลังมาเหรอโดนแทงรอบตัวเลย ไม่ใช่แทงข้างหลังสิ แทงรอบตัวเลย นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้มีความเจ็บช้ำเหลือเกิน อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดู เดี๋ยวขอดู ขอเช็คไพ่ก่อนนะจ๊ะ อีหนูจ๋า อ่ะ อ่ะ มา มาดูคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะมีรักกี่คนก็ไม่รู้แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ เป็นคนที่คุณรักอ่ะ มันมีอยู่คนหนึ่งถึงจะมีรักหลายๆคนหรือว่ายังไงก็ตามแต่จะมีคนที่คุณรักอยู่คนหนึ่ง คนคนนั้นอ่ะไปดูพลังงานของเขาก่อน ไปดูพลังงานของคนที่คุณรักค่ะ ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ไพ่ของเขาแปดไม้เท้าค่ะ มีความสุขดีนี่นะ มีความสุขดีนี่นะ เก้าถ้วย โอ้ย ไปรักคนที่เขา เขาค่อนข้างจะเนื้อหอมไหม ค่อนข้างจะนิ่งใส่คุณไหม โอ้ย เขาก็เสียใจ เสียใจเป็น เขาเสียใจค่ะ เจ็ดดาบ ใครทำอะไรรับหลังกัน แทงข้างหลังกันเกิดขึ้น หรือเขาไม่มีรักครั้งใหม่แล้วจ้ะ พุทธจ๋า อ่ะ อ่ะ ไพ่ของคุณใบแรกนะคะ วันอังไอ้ไม่ใช่ วันพุธ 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 ไพ่ของคุณใบแรกเป็น The World ค่ะ The World คือการจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง และเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่งบางอย่าง มันมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องปลดปล่อย คุณจะต้องปล่อยมันไปตามยถากรรมแล้ว บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่สามารถฉุดรั้งหรือว่าเก็บไว้ได้นะคะ The World เป็นไพ่ที่ดี ไพ่แห่งเวลา ใช้เวลาทุกอย่างเยียวยาจิตใจ ถ้าคุณเจ็บเจอสิบดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ ให้เวลามันเยียวยาจิตใจ ให้เวลามันสมานแผล แผลกายแผลใจของคุณ เพราะว่าคุณเองอาจจะเกิดอาการของเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆ เจ็บวนเวียน เจ็บซ้ำซาก เจ็บอยู่นั่นแหละ เจ็บแล้วก็ไป ไปแล้วก็กลับ กลับแล้วก็ไป ไปแล้วก็กลับ มันหลายรอบหลายครั้งหลายหน มันเป็นความทุกข์หรือความสุขกันแน่ ถามตัวคุณเองดูสิคะ ว่าความรักครั้งเนี้ยมันมีความรักแล้วมันต้องทุกข์มากขนาดเนี้ย จะเก็บไว้ทำอะไร จะให้วนเวียนกลับมาในชีวิตเพื่ออะไร ครั้งแรกเป็นบทเรียน ครั้งที่สองเจ็บแล้วจำ ครั้งที่สามแก้ไขในความเจ็บนั้น ไม่ใช่ให้มันเจ็บวนเวียนอยู่แบบนั้นสิบดาบอ่ะ อืม เพราะฉะนั้น Knight of Pentacles ก็มาบอกว่าคุณเองก็ทบทวนพิจารณาลองทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่าการกลับมาของใครบางคนหรือว่า มันเป็นไปไปกลับกลับกันไหมหลายรอบหลายครั้งมันมีสองเหรียญมาอีกด้วยเนี่ยมันเป็นการเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆไหมคนที่คุณรักเขาหักหลังคุณเขาแทงข้างหลังเขาหนีไปมีคนอื่นแล้วแล้วก็เขาก็กลับมาอีกแล้วเขาก็ไปหมีคนอื่นอีกแล้วก็กลับมาอีก อภัยให้กี่ครั้งกี่หนพอได้หรือยังนะจ๊ะไพ่บอกว่าความเจ็บช้ำที่คุณโดนมาแบบเนี้ยมันมีครั้งแรกครั้งแรกมันก็ต้องมีครั้งที่สองมีค่ะบางทีคนเราอะนะ จะบอกว่าอะไรอะโอกาสน่ะมันไม่ได้มีให้บ่อยๆคนเราบางทีทำผิดแล้วแก้ไขโอเคแต่ทำผิดแล้วไม่แก้ไขผิดซ้ำซากผิดจำเจก็ไม่ควรให้อภัยอีกหรือเปล่าถ้าลองทบทวนดีๆว่าคุณเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย Knight of Pentacles เนี่ยซ้ำๆเดิมๆอ่ะเขาไปแอบคุยกับคนอื่นเขาไปแอบมีคนอื่นกี่ครั้งกี่หนแล้วเขาแทงข้างหลังคุณกี่ครั้งกี่หนแล้วพอได้หรือยังกับความเจ็บนี้ถ้าไม่พอก็ไปต่อเจ็บแล้วก็ทนไปเจ็บแล้วทนเจ็บแล้วทนเจ็บแล้วรับกลับมาเจ็บแล้วให้อภัยการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีนะคะการให้อภัยต่อคนเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องดูเหตุผลของการให้อภัยด้วยไม่ใช่ให้อภัยทุกเรื่องทุกแบบเป็นคนดีเกินไปก็โดนทำร้ายนะจ๊ะหนูจ๋าอืม เพราะนั้นเนี่ยอ่าไหนดูซิมันคืออะไรเนี่ย ขอดู The World ของคุณหน่อย The World ของคุณมันคืออะไร The World สองเหรียญอะไรกลับมาอีกแล้ววนวนเวียนเวียนความเจ็บซ้ำซากจำเจวนเวียนกับชีวิตคุณนานมากแล้วหรือยัง The Death จบได้หรือยัง The Chariot ความแตกต่างเก้าถ้วยใครคุณเจอคนที่เขาเป็นคนเจ้าชู้ไหม คุณอาจจะไปเจอไปเจอคนที่เขาเจ้าชู้เขาชอบ control ไหมหรือคนคนนี้ค่อนข้างจะมีมีความเป็นคนที่เผด็จการขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กแล้วก็ทำอะไรกับคุณก็ได้แต่แล้วคุณก็ยอมด้วยถามว่าจริงๆใครจะทำอะไรกับเราได้ไหมไม่ได้สิ ถ้าเรามีเกราะป้องกันถ้าเรารู้จักที่จะใช้เหตุผลในความรักนะจ๊ะถ้าคุณไปเจอคนเจ้าชู้คุณให้อภัยครั้งแรกครั้งเล่า ถามว่าคนเจ้าชู้เลิกเจ้าชู้ได้ไหมไม่ คุณต้องรู้จักปรับตัวคนกับเขาไปตลอดชีวิตนั่นแหละคนเจ้าชู้ที่เขาไม่ไปไหนได้นู่นประมาณว่าเดินไม่ได้แล้วอะเป๋แล้วอะเป๋แล้วหรือไม่ก็นอนหยอดน้ำข้าวต้มนั่นน่ะคนเจ้าชู้ไม่เลิกเจ้าชู้จริงๆนะเขาพร้อมที่จะเจ้าชู้ได้ตลอดเวลาด้วยความไม่รู้จักพอด้วยความพราวและอย่างหนึ่งเขาอาจจะดูหน้าตาดีฐานะดีชีวิตดีดีมีทางเลือก รักของคุณอาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้รักคุณเองมีความแตกต่างเรื่องของระยะทางไหมความแตกต่างเรื่องของอายุไหมสถานะฐานะไหมจบกันกี่ครั้งกลับมากี่ครั้งกี่หนคุณรู้ ใช่ไหม อ่ะ ขอดูสองเหรียญของคุณหน่อยสองเหรียญคุณไร The Magician คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างตอบแทนกันหรือเปล่า เพราะว่าคุณฉลาดที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือเขาอาจจะเปย์คุณไหมอ่าในความรักความสัมพันธ์ที่เหนื่อย บางทีบางคนเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ แต่ต้องอยู่ด้วยกันเพราะเหตุและผลไหมดูเพราะว่าถ้าเราไปแล้วเราไม่มีใครเลี้ยงเขาก็ดีกับเราเลือกเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นเหตุผลของคุณที่คุณอยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่ไป <laughs> อยู่ไปเลย <laughs> คือบางสิ่งบางอย่างในคนเราอ่ะทุกคนมีเหตุผลในตัวเอง คุณอาจจะอยู่เพราะเหตุผลโดยเพราะผลประโยชน์เพราะมีคนเลี้ยงเพราะมีคน support ก็ไม่ได้อยากจะอยู่ก็ไม่ได้อยากจะเจ็บแบบนี้ แต่ก็ต้องทนอ่ะก็ก็โอเค ต่างคนต่างมีเหตุผลในตัวเอง ถ้าเป็นแบบนั้นก็ ก็พยายามอย่าคาดหวังในความรักความสัมพันธ์ละกัน เพราะว่าถ้าคุณไปคาดหวังในความรักความสัมพันธ์ใด ๆ ที่เป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ย ไม่มีไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ให้ได้กับคนของคุณค่ะ เขาจะเป็นคนแบบไหน คุณต้องเรียนรู้และยอมรับและปรับตัวและอย่าคิดมาก คุณถึงจะไม่เจ็บ จะไม่ได้เป็นนอนจมกองเลือดเป็นสิบดาบอยู่แบบนี้นะจ๊ะอีหนูจ๋าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นนักพูดก็ได้ เป็นนักโหราศาสตร์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ อ่า เขาเป็นคนที่คุณคิดว่าดีที่สุดในชีวิตของคุณที่คุณมี <laughs> อ่าในชีวิตฉันไม่เคยมีใครดีกับฉันอย่างนี้ดีจริงหรือเปล่า ดีจริงหรือเปล่า คนแบบนี้ที่เป็นคนอบอุ่นพูดจาดีละมุนดูแลคุณได้ดี อาจจะไม่ได้มีคนนี้คนเดียวในโลกก็ได้นะ ลองเปิดใจเปิดความคิด เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าเขาดีที่สุดในโลกใบนี้คุณก็คงต้องทนอยู่แบบเนี้ยถ้าดีจริงๆ คุณไม่เจอสิบดาบแบบนี้หรอกเนี่ยสิบดาบนอนจมกองเลือดกับสิ่งซ้ำๆเดิมๆที่เขาทำกับคุณทำอะไรเขาทำให้คุณเสียใจ เขาอาจจะไปเจ้าชู้ไปไปมีคนอื่น เขาชอบโกหก ชอบ flirt ชอบ proud ตัวเอง ชอบทำตัวมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็ควรต้องรู้ว่าคุณจะอยู่จุดไหน ถ้าคุณทนได้ก็ทนต่อไปอ่าสีทนได้ สีก็ทนต่อไป แต่ถ้าสีทนไม่ได้แล้วเนี่ย สีจะทำยังไง สีก็ต้องคิดแล้วค่ะ สีต้องคิดว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ย คืออย่างที่บอกคนเราถ้าผิดแล้วเรียนรู้ที่จะแก้ไข ปรับปรุงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง น่าให้อภัย แต่ไม่ใช่ผิดแล้วแก้ตัว แก้ตัวอย่างเดียว แก้ตัวกับแก้ผ้า <laughs> อ่าไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะจ๊ะ มองโลกลองเปลี่ยนมุมมองดูในชีวิตของคนเราอาจารย์พูดเลยนะ ในชีวิตของคนเราทุกๆคนนะคะ อาจารย์บอกเลยนะ ทุกคนมีทั้งทุกข์และสุข Lucky in love Lucky in game ในบางคนมีเงินเยอะแยะ แต่ไม่เคยมีความสุขในด้านของความรัก ถ้าชีวิตคุณ perfect ขนาดนั้น มันก็ดีกันทุกคนแล้วสิ เพราะฉะนั้นบางคนการงานดีประสบความสำเร็จชื่อเสียงมีการงานดีชีวิตดีดีแต่รักไม่สมหวัง ในบางคนไม่มีรักที่สมหวัง แต่ได้แฟนดีมากไม่ไม่นอกใจกัดก้อนเกลือกินรักกันดีอยู่ด้วยกันดี คุณต้องเลือกชีวิตของคนเราไม่ perfect ทุกๆอย่าง แต่เราทำให้มัน perfect ได้ทุกๆอย่างด้วยตัวเราเอง ด้วยความคิดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอง แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนค่ะ มองในมุมมองใหม่ๆนะคะ ถ้าคุณมองในมุมมองเดิมๆชีวิตคุณจะไม่ได้ออกไปไหน ลองดูดิว่า เอ๊ะ ที่เราเจ็บที่เราช้ำที่เราทุกข์เนี่ย แต่คุณไม่สามารถไปทำให้เขา เป็นอย่างใจที่คุณต้องการได้ คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ คุณก็เปลี่ยนตัวคุณเอง โอเคไหมจ๊ะ พุทธ อ่ะ อาจารย์ขอดื่มน้ำหน่อยนะ อ่ะ ไปดูคนของคุณค่ะ คนของคุณเขามีความสุขดีอ่ะ มีหกไม้เท้าอ่ะ หกไม้เท้า เก้าถ้วย ฮ่า สุขไหม ก็สุขอยู่ ก็สุขอยู่ ไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้ในขณะที่อ่านบางขณะนะคะ เก้าไม้เท้า เอ้ย ไม่ใช่เก้าไม้เท้าขออภัย หกไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้าคือความสำเร็จความสุข เขากลับมาง้อคุณรักคุณไปคืนดีกับเขาหรือเปล่าหรืออย่างไร หรือเขาเริ่มมีคนเก่าๆเขากลับมา คนเก่าคนใหม่หมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามา จริงๆเขาเป็นคนที่มีความคิดนะคนนี้เป็น hermit หรือเปล่า เป็นคนที่มีความคิดดีนะ แต่ด้วยความ proud ในตัวเองด้วยความมีเสน่ห์เลือกไม่ไหวไหม เขาไปกับรักครั้งใหม่ไหม เขาพูดไม่จริงกับคุณพูดปดกับคุณไหม ใครแทงข้างหลังใคร คุณแทงเขาหรือเขาแทงคุณกันแน่ ไพ่สลับกันได้ในบางขณะที่อ่าน ขอดูหน่อย คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก The Fool ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนรันราร่องรอยไหม เป็นความสัมพันธ์ที่ชอบอิสระค่ะ คนคนนี้รักตัวเองเป็น เก้าถ้วย เก้าเหรียญ คือการรักตัวเองเป็นน่ะดีนะคะ คือเราถามว่าทำไมต้องต้องรักตัวเองใช่แล้วอย่ารักคนอื่นมากกว่าเราค่ะ เพราะว่าในชีวิตของเรา เราเพิ่งมาเจอมาเจอกับคนคนหนึ่งไม่นานนี้เองแล้วเราจะไปฝากชีวิต เราจะไปหวังให้เขาทำอย่างนู้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้เรามันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปฝากชีวิตกับใคร ไม่มีใครสามารถตอบสนองและอารมณ์ในสิ่งที่เราต้องการได้ สิ่งที่เราจะเรียนรู้และยอมรับคือ หนึ่ง เขาเป็นคนนิสัยอย่างนี้คุณรับได้ไหมล่ะถ้าคุณรับได้ไปต่อ แต่ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ต้องถอยออกมา มันมีแค่นั้น แต่คุณจะไปบังคับให้เขาเป็น เธอ เธอต้อง เธอต้องหวานกับฉันสิ เธอต้องเอาใจฉันสิ เธอต้องทักฉันสิ เธอต้องห่วงใยฉันสิ ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้และยอมรับและปรับตัวกับทุกๆความสัมพันธ์ เปลี่ยนชาวบ้านไม่ได้ เปลี่ยนที่ตัวเรานี่แหละ เราก็ไม่ต้องไปคาดหวังกับเขา มีรัก ถ้ามันไม่ดีเราก็เลิกไง เราก็ไม่อยู่ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งตั้งความหวัง ตั้ง ตั้งเป้าไว้แล้วว่าฉันชอบคนแบบเนี้ย แล้วคนมาจีบเราเป็นไม่ไม่ไม่เป็นแบบที่เราต้องการอ่ะ เราก็ไม่เอาไง เราไม่เอาได้นะ ไม่ใช่ว่าเราเอาแล้วเราไปเปลี่ยนเขา มันเปลี่ยนไม่ได้ คนบางคนเขาเรียกว่านิสัยมันพอเปลี่ยนได้นะ แต่ถ้ามันเป็นสันดานที่รากลึก เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ หรือในบางคนมาบอกอาจารย์ว่า แรกๆเขาดีกับหนูนะ แรกๆไงมี passion มีความต้องการ มีความปรารถนายอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนที่เรารัก มันพอพอพอเปลี่ยนคนมันเป็นคนแบบนั้นพอเปลี่ยนไปได้สักพักหนึ่งพอความรักเริ่มจืดจาง เริ่มคืนร่างเคยนิสัยเดิมๆ นั่นคือนิสัยเดิมๆ เพราะฉะนั้นเวลามีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครสักคนนะ ไม่ต้อง keep look ค่ะ ให้เขาเห็นเลยว่าเราเป็นแบบนี้อีกคนหนึ่งเป็นแบบนี้ เมื่องั้นมันจะมีลักษณะของอะไรอะเธอไม่เสมอต้นเสมอปลายเออประมาณนั้น เพราะฉะนั้นให้เขาเห็นนิสัยเราว่านิสัยฉันเป็นอย่างเงี้ย เธอรับฉันได้ไหมเออแล้วเขารับคุณได้คุณรับเขาได้ไหมประมาณนั้นนะจ๊ะ ไพ่ของคุณเนี่ยออกอาการของความนิ่งเฉยการไตร่ตรองการอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงแต่มีใครในที่นี้ยัง flirt อยู่เลย ยังลันลาปาร์ตี้อยู่เลย ยังมีความรู้สึกว่าฉันยังอยากเป็นโสดอยู่เลย ฉันมีเธอได้ไหมแต่ฉันขอเป็นโสด ฉันมีเธอได้ไหมแต่ฉันขอไปมีคนได้ป้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นหรือเปล่า เขาไปรักกับคนใหม่แล้วละค่ะ เขาไปรักกับคนใหม่แล้วหรือเปล่า ใครมีครอบครัวแล้ว ใครมีครอบครัวแล้ว ความรักที่มันมีครอบครัวเขาครอบครัวเขาไม่ชอบคุณญาติเขาไม่ชอบคุณญาติคุณไม่ชอบเขา หรือความรักครั้งนี้มันต้องมีเหตุและผลในการตัดสินใจ ทุกคนต้องมีเหตุและผลในตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเนี่ยเขาไปรักใครก็ไม่รู้มีเด็กเข้ามาเนาะอาจารย์มองเห็นว่ามีเด็กเข้ามา เขาจะตัดสินใจไปสร้างครอบครัวใหม่ใช่หรือเปล่า เขาวางแผนไว้นานแล้วไหมประมาณนั้นหรือเปล่าจ้ะอีหนูจ้ะ อ่ะหนึ่งถึงสิบหกนี้ค่ะ หนึ่งถึงสิบหกนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะ King of Cup ค่ะ King ถือถ้วย The World การจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง The Sun คุณอาจจะคุยกับดิวกับคนที่เขามีคนมีชื่อเสียงรักตัวเองรักอิสระมีความสุข Justice อาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการ อาจารย์มองว่าคุณสองคนหาข้อยุติร่วมกันละ ในเมื่อสองฝั่งมองเห็นพ้องต้องกันแล้วว่ารักครั้งนี้มันไม่ success แล้ว มันสามารถมันไม่สามารถที่จะไปกันได้แล้ว ก็เลยยอมตกลงปรงใจปล่อยอีกคนให้ไปมีความสุขไหม ส่วนตัวเราไม่มีความสุขไม่เป็นไร มีคนเสียใจอยู่ตรงนี้ กับการที่อีกคนหนึ่งนอนร้องไห้ อีกคนหนึ่งจมน้ำตา แต่ส่วนอีกคนหนึ่งกลับไปลั้นลากับคนใหม่ ระวังรักตัวเองให้เป็น The Sun คุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วแต่มุมมองในความคิดของคุณค่ะ เราจะอยู่ตรงไหนอย่างที่บอกทุกๆวันเราทำตัวเราให้ perfect ได้ บานมีทุกข์เศร้าเหงาสวง มันอยู่ที่กับความคิด เอ่อ เปลี่ยน mindset ตัวเองสมัยนะจ๊ะ อีหนูจ๋า คุณอาจจะดีลกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ตุล อ่า เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขามีเก้าถ้วย The Hermit ความสัมพันธ์ของคุณสองคนไม่ชัดเจนแล้วเหรอ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มัน ไม่อาจไปได้ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขามองว่ารักของเราเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่ ที่มากเกินไป หรืออาจจะมีคนคิดมากเกินไปในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากไปเริ่มต้นใหม่เหรอคะ เขาอยากไปเริ่มต้นใหม่ เขาคิดเขาไต่ตอง เขาพิจารณา เขาทบทวนมาดีแล้วว่ารักของเราเนี่ยมันไม่สามารถจะไปกันได้ไหม ถึงจะมีโอกาส ถึงจะขอโอกาสกันกี่ครั้งกี่หน แต่ความรักนี้โอกาสนั้น มันเหมือนให้โอกาสกันหลายรอบแล้ว อาจารย์เห็นในไพ่อะมันรู้สึกว่าเขาอาจจะอยากตัดสินใจหรือใช้เหตุผลแล้ว ถึงจะไปโดยที่เขา เขาไม่อยากไป เขาเสียใจ แต่เขาก็อยากไปแล้วค่ะ อืม ประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับราศีกันเนาะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนู เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ สองดาบ จริงๆเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะ แต่ว่า ความคิดของเขามันฟุ้งไปแล้ว สองดาบคือการไม่เลือกตัดสินใจ เขาพยายามเข้มแข็งแล้ว เขาพยายามตัดสินใจให้ได้ เขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจ บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ The Wheel of Fortune แต่จักรวาลยังหมุนให้คุณกับเขากลับมาเจอกันเหรอ ใช่ จักรวาลหมุนให้คุณกับเขากลับมา รักนี้ยังไม่จบค่ะ รักนี้ยังมีการวนเวียนกลับไปกลับมา สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้กับกันอยู่ <laughs> เป็นรักแบบไหนหนู รักแบบไหน รักที่มันไม่มีความสุข รักที่มันไม่ success อ่ะ คุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ The Death คุณอยากจบค่ะ The Death การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เหรอ ไม่หรอก อาจารย์มองว่าคุณอยากเริ่มต้นจบสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วเริ่มต้นใหม่ คุณอยู่ความด้วยความสัมพันธ์ อย่ากลับค่ะ คุณทบทวนอยู่รู้แหละ คุณรู้แหละ คุณอยากเขากลับมา แต่การกลับมานั้นคุณก็กลัว <laughs> คือคือคุณรักเขานะ คุณรักเขา คุณอยากให้เขากลับมา แต่การกลับมานั้นคุณก็ยังคิดอยู่ว่า ถ้ากลับมาแล้วจะเอาดีไหม ถ้ากลับมาแล้วมันจะไปยังไงต่อในความสัมพันธ์ ถ้ากลับมาแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม ถ้ากลับมาแล้วจะเกิดปัญหาไหม ถ้ากลับมารักกันเหมือนเดิมแล้ว จะเจ็บช้ำอีกไหม สิ่งที่คุณคิดกับเขา แต่คุณรักเขา คุณอยากเขากลับมา ความผูกพันในสายใยในความรักในการกระทำหรือความผูกพันที่คุณสองคนมีร่วมกันนั้นมีเยอะทีเดียว รักที่มีความแตกต่างระหว่างวัยวัยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย รักที่มีความแตกต่างระหว่างความคิด รักที่มีความแตกต่างระหว่างระหว่างระยะทาง รักที่มีความแตกต่างระหว่างความคิดเยอะมาก อืม อ่ะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณค่ะ ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ความในใจที่เขาอยากบอก The Emperor คนขี้งกขี้เก๊กขี้หึงขี้หวงชอบสั่งและ control ค่าใช้สมองมากกว่าใช้ใจ เขาก็เสียใจเหมือนกันในความสัมพันธ์ที่มันดูแล้วไม่มีความสุข นั่นแหละเขาอยากกลับมานะ เขาขี้หึงเหรอ รักครั้งนี้เกิดจากความหึงหวงไหมรักครั้งนี้เกิดจากการที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกินไปไหม มันมาจากตัวคุณหรือตัวเขากันแน่ เขาเสียใจถ้าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงไปอ่ะ มันเป็นความผูกพันที่มีกันมาเนิ่นนาน ในอาจารย์มองว่าเขายังอยากกลับมาเพื่อพูดเพื่อคุยกับเคลียร์ อาจารย์มองว่าในความสัมพันธ์นี้ไม่จบหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ได้กลับมาวนกัน อีกครั้ง อีกครั้ง แล้วก็อีกครั้งนะคะ เขาจะมาอธิบาย ในบางคนถ้าทะเลาะกันจบกันไปเลิกกันไป ในบางคนนะคะ เขาจะกลับมาอธิบาย กลับมาพูด กลับมาคุย กลับมาเคลียร์ กลับมาร้องขอโอกาส ประมาณนั้น อ่ะ ความในใจที่เขาจะบอกคุณ เขายังรักคุณอยู่ เขาเสียใจ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เอ่อ ขอไพ่ห้าใบแนะนำ สิบดาบ มีคนนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ ร้องไห้ทั้งน้ำตา แล้วอยากเดินออกไป อยากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ละล้าละลังค่ะ ไพ่บอกว่าทำพลนอ่ะ โอเค อ่ะ ถามว่าไพ่แนะนำเนาะ ถ้าคุณสองคนได้กลับมา ถ้าทะเลาะกันแล้วได้กลับมาเนี่ย หรืออะไรก็ตามอ่ะ มันต้องมีการปรับตัว ปรับจูน ปรับเปลี่ยนความคิด เข้าหากัน อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เพราะการเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่แคร์กันเลย ความรักความสัมพันธ์นี้ดิ่ง ดิ่ง ดิ่งเหวแน่ เพราะฉะนั้นการกลับมาสองคนต้องมานั่งดูแล้วว่าคุณทะเลาะกันด้วยเหตุผลในเรื่องของอะไร และเอาเหตุผลในเรื่องของสิ่งนั้นมาปรับเข้าหากัน อย่าเอาแต่ใจมากเกินไป หรือจะเอาแต่ความต้องการของตัวเองมากเกินไป ทำพันล้านคือการทำใจ แต่ไม่ใช่อีกคนหนึ่งทำ อีกคนหนึ่งปรับ อีกคนเปลี่ยน แต่อีกคนไม่ยอมเปลี่ยน ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็อยู่กันยาก สองคนถ้ายังรักกันอยู่ ยัง ยังมีการประคับประคองหรือสามารถไปกันได้นั้น อีกฝ่ายหนึ่งต้องไม่ทำให้อีกฝ่ายเสียใจ เขาเสียใจเรื่องอะไร เราต้องมาปรับ เราต้องมาเปลี่ยน อย่างที่บอก การปรับ balance การเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ มีเกณฑ์การเดินทางด้วยโยกย้าย ให้สิบดาบ ฉันแนะนำว่าอะไร The Wheel of Fortune โอเค จักรวาลยังบอกว่ารักนี้ยังไม่จบสิ้นค่ะ รักนี้ยังมีกรรมอยู่มั่ง มัน มันเป็นลักษณะของอีกคนน่ะรักตัวเองมาก รักตัวเองมาก แต่ทำ แต่ทำ แต่รักตัวเองแล้วทำร้ายใจของอีกฝ่ายเกินไป เพราะฉะนั้นรักครั้งนี้ ถ้าคุณไม่ปรับ ถ้าคุณหรือเขา <coughs> ต่างคนต่างไม่ปรับเข้าหากัน การกลับมาครั้งนี้ก็เหมือนครั้งเก่าๆ ครั้งเดิมๆ กลับมาแล้วก็ไปอีก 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 เปลี่ยน mindset ดูค่ะ เปลี่ยน mindset ดู ถ้าเปลี่ยน mindset เปลี่ยนมุมมองเสร็จแล้ว แล้วมาปรับเข้าหากันถ้าไม่ได้ ค่อยดูว่าความรักความสัมพันธ์นี้ควรจะจบหรือควรจะไปต่อ คุณรู้ด้วยตัวคุณเองได้ค่ะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ